เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวย่านศรีนครินทร์ เมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมา ผมเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งช่วงนั้นผมต้องอยู่มหาวิทยาลัยจนดึกเกือบทุกคืน เพราะจะต้องทำกิจกรรมที่คณะ วันนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ผมขึ้น BTS จากมหาลัยมาลงที่สถานีแบริ่ง ช่วงนั้นมีฝนตกลงมาปล่อยๆ ผมรู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนมีใครเดินตามอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ทั้งๆที่หันไปดูหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบใคร หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นไม่มีคนอื่นอยู่เลย บรรยากาศเย็นๆ เหงาๆชอบกล จึงทำให้จินตนาการคิดไปเอง ผมเดินลงมาโบกแท็กซี่ ให้ไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง รถแท็กซี่ค่อยๆออกตัวไปกลางถนน เนื่องจากถนนในเวลานั้นเปียกไปด้วยน้ำฝน ที่เทลงมาอย่างไม่ขาดสาย ในจังหวะที่รถวิ่งตรงไปตามถนน อยู่ดีๆ มีรถจากเลนขวา พุ่งเข้ามาปาดหน้าในระยะที่กระชั้นชิด จนทำให้แท็กซี่ที่ผมนั่งอยู่ ต้องเบรกกระทันหัน ล้อถูไปกับพื้นถนน เสียงดังสนั่นลั่นหู ผมใจหายวาบ แต่ยังคงสติไว้ได้ เนื่องจากไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหน คนขับแท็กซี่หันมามองที่เบาะหลังที่ผมกำลังนั่งอยู่ แล้วเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าคนขับคงกำลังหาของอะไรสักอย่าง จึงเปิดแฟลชมือถือช่วยส่องแถวๆที่วางเท้า แต่คนขับกลับพูดขึ้นมาว่า น้อง แล้วน้องผู้หญิงที่ขึ้นมากับน้องอ่ะ ผมได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกงง หมายถึงใครกันแน่ จึงได้ตอบกลับไปว่า พี่ผมขึ้นมาคนเดียว พี่ตลกแล้ว คนขับทำหน้าจริงจังพร้อมกับพูดว่า น้อง พี่เห็นจริงๆ ตั้งแต่ที่เขาเดินตามน้องลงบันไดเลื่อนมาแล้ว ผมเริ่มใจเสีย พยายามพูดเพื่อยืนยันว่า ยังไงผมก็ขึ้นมาคนเดียวแน่นอนพี่ คนขับเริ่มทำสีหน้าหวาดๆ แล้วพูดว่าน้อง พี่สาบาน พี่เห็นจริงๆ พี่มองกระจกหลัง ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งพิงไหล่น้องอยู่เลย ผมขนลุกซู่ พยายามคิดว่าคนขับกำลังอำเล่นหรือว่าอะไรกันแน่ สุดท้ายคนขับก็บอกกับผมว่าไปส่งไม่ได้จริงๆและขอให้ผมลงจากรถทันที และจะไม่เก็บค่าโดยสาร ผมก็จำใจลงรถแต่โดยดี แล้วไปโบกรถคันอื่นเข้าบ้านแทน หลังจากนั้นประมาณ4 วัน วันนั้นผมไม่มีเรียน และที่บ้านก็ออกไปธุระที่ต่างจังหวัด จึงได้อยู่บ้านคนเดียว ด้วยความที่เบื่อเบื่อเซ็งๆ ผมเดินไปหั่นผลไม้มาทานเล่น จนเวลาล่วงเลยเข้าช่วงดึก ผมจึงวางจานผลไม้ที่เหลือเอาไว้ ที่หน้าต่างในห้องครัว แล้วเดินขึ้นไปทำกิจกรรมต่างๆ บนชั้นสอง จนเวลาล่วงเลยเข้าไปตี 2ในขณะที่กำลังนอนเล่นมือถืออยู่ ผมได้ยินเสียงดังตึ้ง ดังขึ้นมาจากชั้นล่าง ผมตกใจดีดตัวลุกขึ้นนั่ง ในใจกลัวว่าจะเป็นโจร จึงรีบวิ่งไปคว้าบีบีกัน แล้วค่อยๆย่องลงไปที่ชั้นหนึ่ง แล้วกดสวิตช์ไฟบ้านให้มันสว่างทั้งหลัง ด้านขวาจะเป็นโซนรับแขก ส่วนด้านซ้ายจะเป็นห้องครัว ผมกวาดสายตามองไปจนทั่วห้องรับแขก แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จึงย่องเข้าไปในห้องครัว จังหวะนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงแหบๆของผู้หญิง พูดขึ้นมาว่า กูหิว กูกินได้ไหม ผมตกใจ หันควับไปมองทางต้นเสียง ภาพที่ผมเห็นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะใบหน้าขาวซีด ตัดกับผมสีดำยาว ยืนจับเหล็กดัด หน้าต่างอยู่ด้านนอก ใช้ปากกัดแทะเหล็กดัด เหมือนพยายามจะเข้ามาในบ้านให้ได้ ลูกตาสีดำจ้องมองมาที่ผม ตาไม่กระพริบ ปากกัดลงไปที่ซี่เหล็กดัด เสียงดังกึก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  ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจแทบหยุดเต้น ร้องตะโกนลั่นบ้าน รีบวิ่งขึ้นไปบนห้อง แล้วเหวี่ยงประตูปิดลั่นบ้านทันที พร้อมกับลงกลอนอย่างแน่นหนา ยืนหายใจหอบอยู่หลังประตู ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ภาพอันน่าสยดสยองที่เพิ่งเห็นมาเมื่อสักครู่ ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในหัว จนทำให้ตัวสั่นละลิก จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างดังเคร่ง ดังมาจากด้านล่าง ทำให้ผมสะดุ้งจนตัวโก่ง รีบดีดตัวออกห่างจากประตู พุ่งขึ้นไปบนที่นอนแล้วรีบคลุมโปงทันที ในหัวคิดฟุ้งซ่านว่า เสียงที่ดังนั้นมันคืออะไรกันแน่ ใครเป็นคนทำ หรือสิ่งนั้นเข้ามาในบ้านได้แล้ว คืนนั้นผมนอนตัวสั่นทั้งคืน จนนอนแทบไม่ได้ รุ่งเช้า ผมค่อยๆเดินย่องลงมาที่ชั้นล่าง พยายามระวังตัวสุดขีด มองไปที่หน้าต่างเหล็กดัดห้องครัว ภาพที่เห็นเมื่อคืนยังคงติดตา จนต้องเบือนหน้าหนี ผมรีบขับรถไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน ระหว่างขากลับ ผมคิดทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอแน่ใจว่าไม่ได้ไปทำอะไรให้ใคร ผมขับรถมาจนใกล้ถึงหมู่บ้าน ช่วงที่รถกำลังติด ผมเหลือบมองออกไปนอกรถ ก็เห็นถาดอาหารถาดหนึ่ง ซึ่งมีธูปปักอยู่ วางอยู่ข้างฟุตบาท ทำให้ผมฉุดคิดขึ้นได้ นึกย้อนไปถึงเช้าวันนั้น วันที่คนขับแท็กซี่ทักว่าเห็นผู้หญิงตามผมอยู่ ผมต้องรีบเดินทางไปที่คณะ เพราะว่าดันตื่นสาย จนวิ่งไปเตะถาดอาหารนั้นจนคว่ำ แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้สนใจ รีบวิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปซะก่อน ผมคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงคนนั้นตามมาจนถึงบ้าน ผมเลี้ยวรถกลับไป ซื้อข้าวในร้านอาหารตามสั่งทันที แล้วก็กลับมาที่ตรงนั้น วางข้าวกล่องลงบนฟุตบาท ยกมือขึ้นพนม แล้วพูดในใจว่า ผมขอขมานะ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของผม ผมไม่ได้เจตนาจริงๆ ขอร้องอย่าตามผมมาอีกเลย ขอให้มันจบลงตรงนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของผมครับ